นี่ก็เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับผม มองเห็นได้ ผมว่าประมาณสามร้อยองศาได้ครับผม อีก หกสิบจะอยู่ด้านหลังนะครับ นี่ครับ นู่นก็จะเป็น หาดหัวหินหรือทะเลหัวหินครับผม ส่วนนี่ก็จะเป็นทะเลครับ เอ้ยหาดสวนสนปฏิพัฒน์ครับผม อยู่เป็น เขตทหารรับผิดชอบครับ นี่ครับวิว สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับช่อง Kowitchanel วันนี้ บรรยากาศดีนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชม ไปชมไปชมจุดชมวิวหลักล้าน เป็นอีก จุดหนึ่งของไฮไลท์ อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งสามารถมองเห็นทะเลได้ รอบ สามร้อยหกสิบ องศาครับผม จะเป็นที่ไหน ฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับ ไปชมกันเลยครับผม ขณะนี้ผมก็ได้ยืนอยู่จุด ชมวิววัดเขาสนามชัยนะครับผมที่อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับผม ด้านหลังที่ท่านเห็นนั้นเป็น ทะเลนะครับ เป็น ทะเลหาดสนสนปฏิพัฒน์ นี่ครับ แล้วก็ด้านหลังนี้ก็จะเป็น หาดหัวหินครับผม สวยงามมากเลยครับผม ตอนนี้เราได้ขับรถมาจากอำเภอปราณบุรีนะครับผม แล้วก็เลี้ยวขวามา ตรงสะพานข้ามหัวหินมาถนนสายสี่ครับ นี่เราก็ได้ผ่านมหาลัย เทคโน ของวังวังไกลกังวลครับ วิ่งอยู่บนถนนสายสีครับผม ตอนนี้เราก็ได้มาถึงแล้วครับผมจุดที่ท่านผู้ชมรอคอย ก็จะเป็น วัดเขาสนามชัยตำบลหนองแคอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับผม นี่ครับเป็นทางเข้าซึ่งเป็น วัดที่อยู่บนเนินเขาครับผม เป็นจุดชมวิว ที่สวยงามอีกจุดหนึ่งของอำเภอหัวหินครับ วัดเขาสนามชัยตั้งอยู่บนเขาโด่งดังในการ เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับ ก็ เป็นจุดชมวิวทะเลหัวหินบนหน้าผาที่สวยงาม อีกด้วยครับผม ก็เดี๋ยวเราไปชมกัน ด้านในเลยครับ ตอนนี้เราก็ได้ขับรถมา ตามเส้นทางขึ้น ไปที่วัด ครับผม นี่ครับ นี่ก็เป็นทางขึ้นครับ ก็ด้านซ้ายขวาก็จะเป็นกุฏิพระนะครับ เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ของวัดเขาสนามชัยครับผม ตอนนี้เราก็ได้ขับขึ้นมา ที่จุดสูงครับ นี่ครับก็จะมีศาลเจ้าครับ ด้านซ้ายมือครับ ก็มีป้ายบอกระวังรถขับช้าๆ นี่ครับเป็นทางขึ้น วัดเขาสนามชัยก็จะตั้งอยู่บนเนินหินนะครับ นี่ครับ วันนี้เราก็ได้เข้ามาแล้ว นี่ครับเป็น สถานที่ปฏิบัติธรรมครับผม แล้วก็มีจุดชมวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราหาที่จอดก่อนครับ ตอนนี้ ผมก็ได้จอดรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ได้มาถึงจุด ที่มีสำนักสงฆ์แล้วก็มีอาคาร นี่ครับเป็นกุฏิพระเป็นอาคารปฏิบัติธรรมครับผม บน สำนักสงฆ์ครับ ก็เดี๋ยวเราจะพาชมจุดอื่น ไปเรื่อยๆนะครับผม ผมก็ไม่เคยมาครับเพิ่งมาเป็นครั้งแรกครับ เดี๋ยวเราไปชม กันเลยครับ นี่ครับเป็นพื้นที่รอบๆของวัด เขา สนามชัยครับผม นี่ครับ ตอนนี้เราก็ได้จอดรถนี่นี่เป็นที่จอดรถฝั่งนี้นะครับ จอดรถเสร็จแล้วเดี๋ยวเรา จะเดิน ขึ้นไปที่พระเจดีย์ด้านบนเลยครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรครับ นี่ก็เป็นเส้นทางเดินไปครับผม นี่ก็ ก่อนเดินขึ้นไปเดี๋ยวเราจะมาดูคำกรกันครับ ในน้ำมหาสมุทรทั้งสี่ ทั้ง ทั้งสีนิดหน่อยน้ำคือน้ำตาของชนผู้อันทุกข์ถูกต้องแล้วเศร้าโศกอยู่มีประมาณไม่น้อยมากกว่าในน้ำมหาสมุทร ทั้งสีนั้น นี่ครับเป็นคำกรครับผม ก็เดี๋ยวเราไปชม เดินขึ้นไปเลยครับ ก็ทางวัดเขาสนามชัยเขาก็จะมีป้ายนะครับนี่ครับ ห้ามจักรยานห้าม รถมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปครับผม ก็จะมีทางเดินแล้วก็มีราวจับ นี่ครับเดี๋ยวถอยก่อนมาครับ ก็จะมีราวจับราวเดินครับผม ก็เราก็บันทึกภาพไปด้วยนะครับ นี่ครับก็จะมีราวจับเป็นราวเหล็กนะครับ แล้วก็จะมีทางเดิน ทำด้วยเป็นพื้นคอนกรีตแล้วก็ปูตัวหนอนรอบข้างครับผม นี่ครับ ความความดี อันคนดีทำง่ายครับนี่ครับ เขาก็จะมีธง ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกเป็นธงอะไรครับนี่ครับธง สีอย่างนี้ครับ เป็นธงสถานที่ปฏิบัติธรรมเปล่าครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ นี่ครับ มีระยะทางขึ้นมาประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรครับผม ก็ ตลอดทางก็จะมี เขียนคำกรอคติธรรมไว้ครับ ให้ผู้คนเดินขึ้นได้อ่าน ได้รับชมกันครับ นี่ครับก็จะมี ธงครับเขาเรียกธงผ้าครับนี่ครับตลอดแนวทางขึ้นเลยครับ ก็วันนี้ก็อากาศดีนะครับ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ แล้วก็ทางเดินก็จะมีต้นไม้ครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นทางที่เราเดินขึ้นมาตะกี้ครับผม ก็จะมีราวเหล็กสุดเพียงตรงนี้นะครับแล้วก็จะเป็นแยก เข้าเป็นกุฏิพระนะครับ นี่ครับ จะมีคำ กรสอนใจตลอดทางครับผม จงหาใครเหมาะใจที่ไหนเล่า ตัวของเรายังไม่เหมาะใจหนา อนิจจังทุกขังอนัตตา รู้ล่วงหน้าเสียก่อนไม่ ไม่ร้อนใจ นี่ครับ ก็จะเป็นคำสอน ของพระอาจารย์ที่เขาเขียนไว้นะครับ นี่ครับอันนี้ก็เหมือนกันครับ นักเรียนนักเรียนนักเรียน ต้องหมั่นภาคเพียรศึกษา ความรู้คู่กับจัญญา ต้องหมั่นศึกษาเล่าเรียนครับ นี่ก็เป็น ติสอนใจครับก็มาถึงจุดนี้ก็จะมีนี่ครับจะมี อีกบทกลอนหนึ่งครับ ก็จะมีราวจับขึ้นไปนะครับ ก็จะมีธงไปเรื่อยๆครับ ก็จะมีแยก แยกขึ้นไปน่าจะเป็นกุฏิพระครับผมเป็นอาคาร ที่พักของพระครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็น คติสอนใจตลอดทางครับผม เดินขึ้นมาก็จะไม่เหงาครับ นี่ครับ ความชั่วไม่ทำเสียเลยดีกว่าเพราะความชั่วทำให้คนเดือดร้อนภายหลัง นี่ครับ ส่วนความดี ทำไว้และดี เพราะทำแล้วไม่เดือดร้อน ภายหลัง นี่ครับ ความดีก็ทำไปครับ ความชั่วก็ ใครที่ กำลังทำหรือพยายามทำอยู่ก็ อาจจะลดลดน้อยลงนะครับผม ทางที่ดีก็ไม่ทำเลยดีกว่าครับ นี่ครับ ก็จะ ก็จะมีราวจับเป็นช่วงๆนะครับ วัดเขาสนามชัยนี่ตั้งอยู่ที่ตำบล หนองแก อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับผม ตั้งอยู่บนเขา เขาเรียกชื่อว่าเป็นเขาโด่งดังครับ ของอำเภอหัวหิน อีกจุดหนึ่งเป็นจุด ชมวิวที่มองเห็นทะเล แล้วก็หน้าผาครับผมเป็นจุด มองเห็นสวยงามครับ นี่ครับ ก็นี่ก็จะมีทางแยกขึ้นครับผม เดี๋ยวเราจะเดินไปฝั่งนี้ครับนี่จะเป็นทาง เป็นแท่งน้ำ ส่วนนี้ก็เป็นทางที่เราเดินมาตะกี้ครับ เดินมาเรื่อยๆครับ ก็จะเป็นด้านข้างก็จะเป็นหน้าผาครับ นี่ครับเป็นกอไผ่ ต้นไผ่ครับผมด้านนู้นก็จะเป็นรางรถไฟครับผม อันนู้นก็จะเป็น ตึกเป็นรีสอร์ทสร้างใหม่เยอะเลยครับมองเห็นทะเลครับ เดี๋ยวแผนกล้องให้ท่านผู้ชมก่อนครับนู่นครับ จะเป็นคอนโดเป็นวิวทะเลครับนู่นอยู่ฝั่งนู้นครับ จะมองเห็นเลยครับ สวยงามมากเลย ส่วนด้าน ข้างๆนี้ก็จะเป็นหน้าผานะครับ เป็นหน้าผา ฝั่งด้านหน้าก็จะเป็นทางลาดขึ้นมาครับฝั่งที่เราเข้ามา ส่วนฝั่งด้านด้านหลังก็จะเป็นหน้าผานะครับ อาจจะชันๆหน่อย นี่ครับก็จะเป็น ที่เดินขึ้นไปครับ นี่ครับก็จะเป็นเขา นี่ครับเดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้ ก่อนครับก็กรุณาถอดรองเท้าครับผม ก็จะถอด บนนี้ครับ อันนี้เป็นพระศิวลีนะครับ นี่ครับ สวยงามเลยครับ พระศิวลี พระศิวลีเดินธุดงค์ครับผม ก็จะเป็นอยู่บนเนินหินเนินเขาครับ เดินขึ้นไปเรื่อยๆครับผมก็ เขาจะทำทางเดินปูตัวหนอนอย่างสวยงามเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสามแยกครับ ก็จะเป็น มีต้นโพครับผมนี่ครับ มีคำบูชา พระเจดีย์ครับต้นโพครับ นี่ครับ ต้นโพใหญ่ครับผม ที่เขาปลูกอยู่บน ก็เดี๋ยวพาท่านผู้ชมเดินชมครับ นี่ครับ คำบูชาพระเจดีย์ครับผม ต้นโพจะเป็นการเอามาปลูกใหม่นะครับ นี่ครับเป็นพื้นที่รอบๆครับ จะมีไฟประดับครับผม ก็เช่นเคยครับเดินขึ้นมาก็จะมีคำ สอนที่ทางวัดเขาเขียนไว้ครับ นี่ครับเราเดินมา ถึงพระมหาธาตุเจดีย์ครับผม พระเจดีย์ครับ ที่ทาง ที่เราขึ้นไปกราบไหว้ก่อนนะครับ นี่ครับทางขึ้นครับผม ทางขึ้นก็จะเป็นรูปปั้น พญานาคครับ นี่ครับรูปปั้นพญานาคครับผมนี่ เป็นรูปปั้นพญานาค แล้วก็จะมี ส่วนหางก็จะมีท้าวเวสสุวรรณครับยืน คุ้มครองปกปักรักษาอยู่ครับก่อนเข้า เจดีย์พระบรม ธาตุวัดเขาสนามชัยครับผมนี่ครับ อันนี้ อันนี้อะไรครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าอะไรนะครับลืม น่าจะเป็น นี่ครับ ตอนนี้เราก็ได้เดินมาถึงที่พระบรมสารีริกธาตุแล้วครับผม นี่ครับอยู่บนจุดสูงสุดของเขา สนามชัยครับผม นี่ครับ สารีริกธาตุครับผม ก็เดี๋ยวจะพาดูรอบๆครับก็จะเป็นจุดชมวิวก็จะมีธง ธงนี่ครับ ด้าน จะมองเห็นทั้งระยะไกลเลยครับผม ด้านนู้นก็จะเป็นทาง ทางที่เราทางขึ้นจะอยู่ฝั่งนี้ครับนี่ครับทางขึ้นครับที่ผมชี้เลยครับทางขึ้น นี่ก็ไปอำเภอปรานบุรีครับผมส่วนนี้ไปหัวหิน ส่วนเขานู้นที่ท่านเห็นก็จะเป็นเป็นของทหารนะครับ นู่นครับ วิวสวยมากเลยครับ นี่ครับอันนี้จะเป็นพื้นที่รอบๆด้านข้างครับผม เป็นด้านข้างด้านซ้ายของพระ พระธาตุสารีริกธาตุครับผมนี่ครับ อันนู้นก็เป็น เป็นโบสถ์นะครับเดี๋ยวเราเดินลงไปชมฝั่งนู้นครับผมเป็นโบสถ์ของวัด ครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นด้านหลังครับ พระเจดีย์ ส่วนนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวที่มองเห็น นี่ครับ มองเห็นทะเล ก็จะมีทางรถไฟวิ่งทางนู้นก็เป็นทะเลครับผม นี่ครับ ทางนู้นก็จะเป็นวัดอีกวัดหนึ่งนะครับเดี๋ยวเป็นวัดอะไรเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปชมครับผม นี่ครับ วิวรอบๆครับผม สวยมากเลยครับมองเห็น เดี๋ยวจะมีจุดที่มองเห็นชัดกว่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะพา ลงไป ชมครับ ก็ ขึ้นมาก็ถอดรองเท้าด้วยนะครับ อันนี้เป็น เป็นรอยเท้าพระพระพุทธเจ้าเป็นรอยเท้าจำลองนะครับผมนี่ถ้า ถ้าผม พูดผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราเดินลงที่หินเลยครับผม แล้วก็เดินรอบจุดชมวิวครับ นี่ครับให้ท่านผู้ชมชมเลยครับผมนี่ครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมชมวิวกันนะครับผม นี่ครับถนนที่ท่านเห็นนั้นเป็นถนนหมายเลขสี่นะครับผม ก็ถ้าวิ่งไปฝั่งขวามือนี่ก็จะเป็นหัวหิน ถ้าวิ่งไปฝั่งซ้ายมือก็จะเป็น ไออำเภอปรานบุรีครับ นี่ครับ ชมวิว ส่วนด้านหน้านู้นก็จะเป็นค่ายทหารครับผมนู่นครับ เป็นภูเขาของทหารนะครับ ที่รอบๆครับผม เราเดิน เลาะด้านข้างเลยนะครับ ใครที่พาบุตรหลานมาก็ระมัดระวังด้วยนะครับ แต่ทาง แต่ทางวัดเขาก็ทำเป็นราวราวจับนะครับผมนี่ครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นหน้าผาครับลงไปครับ กิ้งลงไปก็ นี่ด้วยนะครับ ไม่เหลือนะครับผมก็ใครที่พาบุตรหลานมาก็ระมัดระวังด้วยนะครับ ทางนี้ก็จะเป็นนี่ครับจุดชมวิว จุดหนึ่งครับผมนี่ครับ ก็จะมองเห็นทะเล นู่นครับคลิปก่อนนู้นผมพาท่านผู้ชมไปชมวัดถ้ำเขาเต่าอยู่นู่นครับ นู่นเลยครับมองไปเห็นเลยครับ เห็นพระใหญ่อยู่บนนี่นะครับ นี่ก็จะเป็น เป็นหาดสวนสนปฏิพัฒน์ครับผมนี่ครับ สถานีรถไฟอยู่นี่ครับนี่ก็จะเป็นสนามกอล์ฟเป็นหาดสวนสนปฏิพัฒน์ตลอดแนวครับผม ไปจนถึง หาด หน้าวัดเขาเต่าแล้วก็วัดถ้ำเขาเต่าครับผม สวยมากสวยงามมากเลยครับ นี่ก็จะเป็นถนนไปอำเภอปราณบุรีครับ นี่ก็เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับผม มองเห็นได้ ผมว่าประมาณสามร้อยองศาได้ครับผม อีก หกสิบจะอยู่ด้านหลังนะครับ นี่ครับ นู่นก็จะเป็น หาดหัวหินหรือทะเลหัวหินครับผม ส่วนนี่ก็จะเป็นทะเลครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหาดหัวหินครับผม ฝั่งนู้นครับ เอ้ยหาดสวนสนปฏิพัฒน์ครับผม อยู่เป็น เขตทหารรับผิดชอบครับ นี่ครับวิว สวยมากเลยครับ ขณะนี้ผมก็ได้ยืนอยู่จุด ชมวิววัดเขาสนามชัยนะครับผมที่อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับผม ด้านหลังที่ท่านเห็นนั้นเป็น ทะเลนะครับ เป็น ทะเลหาดสนสนปฏิพัฒน์ นี่ครับ แล้วก็ด้านหลังนี้ก็จะเป็น หาดหัวหินครับผม สวยงามมากเลยครับผม นี่เราก็ได้เดินทางกลับแล้วนะครับ นี่ครับทางที่เราเดินมาตะกี้ครับผม แต่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอมานะครับ ก็ วัดเขาไกรลาศ ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองแก อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ก็ พามาชมพระ สารีริกธาตุครับผม เจดีย์ครับผม ก็ คลิปนี้ก็ขอจบ เพียงเท่านี้นะครับ ฝากท่านผู้ชม ฝาก ท่านผู้ชมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง ให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับผม คลิปนี้ที่ วัด เขาไกรลาศ ที่อยู่บน บนเนินหิน จุดชมวิวของ เขาโด่งดัง อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบ จบลงเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ขอขอบคุณครับ ครับ <laughs>